สวัสดีครับ พบกับ Tiger Admin TV อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงนะครับ Keep Memo นะครับ ตัวฟังก์ชันใหม่จริงๆ มันมีมาหลายอาทิตย์แล้วแหละนะครับ ของ Line Application นะครับ ในตัวของ Keep Memo นะจริงๆอ่ะมันจะมีตัวของ Keep อยู่แล้วนะครับ ที่อยู่ตรงนี้นะครับ เมื่อเราเข้ามาที่หน้าหลักของ Line นะครับ แล้วตรงนี้ครับมันจะมีตรงชื่อของเราเนี่ยด้านขวาเนี่ยมันจะมีคำว่า Keep อยู่นะครับ เราจิ้มไปคำว่า Keep เนี่ยใน Keep เนี่ยมันก็จะบันทึกข้อมูลที่เราต้องการเก็บเอาไว้ มันคล้ายๆกับตัวของ Keep Note นะครับของ Google ตัวนี้ครับ หลักการมันใกล้เคียงกันนะครับ ในส่วนของ Keep ตัวนี้ของ Line นะครับ มันก็อยู่เฉพาะใน Line แล้วมันสามารถเก็บไว้ได้ เก็บรูปนะครับ วิดีโอ ลิงก์ ข้อความที่ต้องการเซฟเอาไว้นะครับ เมื่อไอ้ข้อความตรงนี้ที่เป็นลิงก์เนี่ย เราสามารถเอาย้ายไปไหนก็ได้นะครับ แชร์ไปที่อื่นได้นะครับ หรือเพิ่มในคอลเลกชันอะไรพวกนี้ที่ลึกๆลงไปอีก แก้ไขบันทึกช่วยจำนะครับ คือแก้ไขไอ้ตรงเนี้ยนะครับ เพื่อทำการอย่างเช่นเราต้องการแชร์ไปที่แอปอื่นเราก็แชร์ได้นะครับ เห็นไหมเอ่ย มันก็แชร์ไปที่อื่นได้เต็มไปหมดเลยนะครับ เหมือนเอาไว้เก็บเป็นบันทึกโน้ตนะครับของ Line มันก็จะสะดวกคล้ายๆกับ Keep ของ Google นะครับ แล้วก็เป็นพวกข้อความนะครับ ก็คล้ายๆกันนะครับ เราจะปักหมุดเอาไว้ต้นๆ ปักหมุดเอาไว้อันบนๆก็ได้เนื้อหาที่ปักหมุดนะครับ ไฟล์นะครับ ไฟล์เป็นไฟล์พวก PDF ไฟล์EX ไฟล์พวกWord Excel อะไรพวกนี้นะครับ Line เลยจะทำตัวของ Keep Memo เนี่ยขึ้นมาไว้ตรงเป็นปุ่มแชทนะครับ มันก็ง่ายดายต่อการที่สมมุติว่าเราต้องการเอาข้อความนี้เก็บเอาไว้ใน Keep ถูกปะมันง่ายตรงที่ว่าต้องการแชร์ มันก็คล้ายๆช่องแชทของ LINE ที่เราคุยกับเพื่อนๆนะครับ เราต้องการแชร์ตรงนี้เราก็กดค้างนะครับ แล้วก็กดแชร์นะครับ แล้วเนี่ยเราสามารถเอาข้อความหรือรูปนี้มาเก็บไว้ แล้วมันไม่หายไปไหนด้วยนะ มันก็ยังอยู่ในนี้ตลอดนะครับ แล้วกดแชร์ไปที่อื่นได้นะครับ ที่ต้องการแชร์นะครับ ในส่วนตรงนี้ง่ายดายมากนะครับ LINE ทำมาได้ดีนะครับ เมื่อเรากดเข้าไปตรงรูปด้านขวาบนตรงนี้ มันก็เข้าไปใน Keep ปกติก็คือมันมีอะไรบ้างในนี้ถูกไหม นะครับ ในส่วนของ ตั้งค่าตรงนี้นะครับ มันก็เป็นการล้างประวัติ นะครับ พวกสำรองประวัติแชทอะไรพวกนี้ มันก็จะสำรองเป็นการแชทแบบ keep memo .txt นะครับ หรือจะสร้างห้องแชท สร้างทางลัดของห้องแชทก็ได้ นะครับ เปลี่ยน wallpaper ด้านหลังก็ได้ นะครับ ค้นหาข้อความสมมติมันเยอะจัดใช่ไหมเราค้นหาสมมติว่า รีวิวมันก็ได้อยู่เนาะ ก็ขึ้นนี่แหละ นี่ เห็นไหมมันจะขึ้นสีเหลืองคำว่า รีวิว นะครับ อันนี้มันก็ใช้ง่ายนะครับ เราจะเก็บรูป เอาไว้ก็ได้ สมมติว่าเนี่ย เก็บไว้เสร็จแล้วเราต้องการ แชร์ไปที่ หาเพื่อนทั้งหลายๆห้อง เราก็กดใช้เนี่ยเลย นะครับ เก็บรูปเอาไว้ เก็บเป็นต้นฉบับได้ไหม เดี๋ยวเราลองดูต้นฉบับก็ได้ ต้นฉบับก็จะช้าหน่อย แต่มันจะดูไม่ออกว่าอันไหนต้นฉบับอันไหนนี่สิ ถูกไหมเราก็ต้องทำสัญลักษณ์ของเราไว้เอง เห็นไหมมันจะไม่มีบอก มันจะมีบอกแค่ตอน แล้วเราก็สามารถบันทึกคีปไว้ สมมติว่าเราต้องการบันทึกคีป เราก็กดค้างที่ข้อความใน Keep Memo แล้วก็บันทึกคีป มันก็จะเข้าไปที่ Collection จิ้มไป เป็นลิงก์ ซ้ำเข้าไปแล้ว แล้วก็กดลบใหม่ นะครับ โอเคเนาะ อันนี้เป็นฟังก์ชันใหม่ของ line นะครับ จริงมันมีมานานแล้ว นี่ผมมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ เรื่อง Keep Memo เอาไว้บันทึกข้อความบันทึก ลิงก์บันทึก วิดีโออะไรพวกนี้เก็บไปได้เลยนะครับ โอเคนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่อง เอมินทีวีให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ